สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นอนาคตของอัญญานะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ หลานสองคนนะฮะ ลูกอัญญาเนี่ยสองคนนะจ๊ะ อันนี้คนหนึ่งรูปหล่อไปเดินลูก ก็เป็นอนาคตของพี่อัญญานะฮะ ชีวิตที่เหลืออยู่ก็ทำเพื่อลูกเพื่อหลานนะฮะพี่น้อง นี่แหละชีวิตของนักเล่นนะฮะนักเดินทางนะฮะถ้าเรามองกลับมาดูที่ลูกหลานเรา เราก็จะหยุดคิดนะฮะพี่น้อง เขาก็ว่าให้เป็น กำลังแรงใจพี่น้องนะฮะสายเล่นหรือว่าสายบ่เล่นก็ดีนะฮะพี่น้องว่าเฮ็ดจังไดเพิ่นคอยมีได้เฮ็ดจังไดเพิ่นคอยหยุดได้นะฮะพี่น้อง เขาต้องไปทำมาหากินอีหยังนะฮะ มื้อนี้เขาก็มารับลูกนะฮะมากินข้าวบ้านนะฮะพี่น้อง เดินออกกำลังกาย เขาคืออนาคตของพี่อัญญานะพี่น้องนะ ถึงค่อยจะเลวค่อยจะเหี้ยก็ภายในแค่เกือบ2 ปีเองนะพี่น้องที่แบบมีชีวิตที่บัดซบอ่ะพี่น้องนะเล่าสู่พี่น้องฟังนะ โลกของอัญญานะฮะเป็นโลกแห่งความจริงนะฮะไม่เพ้อเจ้อและไม่เพ้อฝันนะฮะอัญญาไม่โลกสวยจะพูดแต่เรื่องชีวิตตัวเองที่มันบัดซบนะพี่น้องนะ ความดีกูเก็บไว้นะไอ้ความเลวต้องออกมาแฉตัวเองบ้างนะฮะพี่น้อง
ใช่เลยสิ
<laughs> นี่มันคือสันดานนะจ๊ะ
ถ้าหนูเจอไอ้ตัว
นี่แหละนะฮะพี่น้อง ลูกสองคนนี่ก็คือ ลูกของลูกสาวข่อยนะฮะ
อ้าวไม่วิ่งเหรอ
ซึ่งข่อยรักมากเพราะว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของข่อยนะข่อยมาอยู่เมืองนอกโอ้ยแดดย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมาอยู่เมืองนอกนะฮะ ตอนเพิ่นได้แค่8 เดือนนะฮะลูกชายก็ประมาณ3 ขวบเกือบ3 ขวบนะฮะ เขาก็อดทนนะฮะอดทนอยู่2 ปีกว่าเพื่อสร้างหลักปักฐานให้มีบ้านนะให้ผัวหน้าที่การงานแน่นนะจ๊ะ แน่นนะเพื่อที่จะรับเขามาอยู่แล้วรับเขาขึ้นเป็นบุตรบุญธรรมแล้วพี่น้องเด้อนี่ละโตเสียภาษีในเมืองนอกต่อไปก็คือลูกหลานข่อยนะถึงแม้ว่าตัวข่อยนี่จะบ่เหลืออีหยังนะฮะเหลือแค่ชีวิตที่ย่างไปย่างมานะฮะคนเคยมีเงินล้านนะฮะ แต่ถ้าเราไปคิดแค่ว่าเราเคยรวยนะพี่น้องนะเราบ้าได้จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเคยทุกข์เคยยาก พ่อแม่เฮาบ่พาร่ำพารวย บ่มีไฮ่มีนา อัญญาก็กลับไปมองตรงนั้นแหละพี่น้องนะว่า กูเนี่ยนะ ชีวิตกูก็ไม่เคยมีอะไรหรอก พอมีแล้วกูก็ไม่รู้จักรักษาอีกใช่ไหมพี่น้อง แล้วถ้ากูยังเป็นอยู่อย่างนี้นะ ชีวิตนี้ก็หาสุขไม่ได้ครอบครัวก็ต้องแตกร้าวลูกหลานก็ไม่รู้จะได้มาเรียนเมืองนอกกับเขาหรือเปล่านะฮะ เอาวะส่วนที่เหลือ ทรัพย์สินสมบัติของนอกกายขายมาเพื่ออนาคตลูกมาสร้างหลักปักตัวใหม่ปรับปรุงตัวเอง จากเล่นเยอะก็เล่นน้อย ต่อไปมันก็จะเลิกได้เองนะพี่น้อง ยันยาก็แค่ผ่อนคลายในแต่ละอาทิตย์นะ1 ครั้ง เพื่อไม่ให้เครียดนะพี่น้องนะ ได้ก็เอานะไม่ได้ก็เดินหนีไปแค่นั้นเองนะฮะ มองเห็นชีวิตของ ลูกสองคนนี่นะฮะหลานสองคนส่วนลูกสาวนะฮะ บางคนถามว่าพี่ยาแล้วลูกสาวล่ะลูกสาวเพิ่นก็มีแฟนฮะเอามาแล้วนะฮะเพิ่น มาสามเทียสี่เทียแล้วพี่น้องเพิ่นบ่มักนะฮะมันมีมอเตอร์ไซค์แว่นคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ วัยรุ่นจะอยู่ยากนะฮะถ้าเพิ่นบ่มาตาน้อยแบบนี้นะฮะพี่น้อง นี่ละข่อยว่าให้ฟังนะฮะ ชีวิตข่อยก็ ทรมานจังซี่ล่ะพี่น้อง คนมีกรรมก็คนนี้แหละ ไม่ใช่คนอื่นนะฮะ เขาก็บอกชีวิตให้พี่น้องฟังเพื่อมีกำลังแรงสู้ ข่อยก็ สู้ไปตามยถากรรมของข่อยคือกันนะฮะ จากคนที่เคยมีระดับล้านระดับ10 ล้าน ยังต้องทำแบบนี้เลยยังต้องเป็นแบบนี้เลยเป็นเพราะอะไรเราทำตัวเองไม่มีใครมาทำเราเลยนะ ชั่วขณะชั่ววูบนะฮะที่อารมณ์มันพาไปความเจ็บความแค้นความอยากได้คืนนี่แหละพี่น้องนะมันถึงบาดเจ็บขนาดนี้กับชีวิตนะฮะ โชคดีที่มีผัวให้กำลังใจและไม่ทอดทิ้งเรานะหาเอาใหม่เถอะที่รักไปเริ่มต้นใหม่ ถ้าเราไม่เชื่อฟังเขาเลยนั่นก็ไม่ใช่ ก็มาคิดแต่พี่น้องนะ ช่วงนั้นอารมณ์มันรุนแรงมากเลยแบบ จะไปอย่างเดียวเลยนะแม่ห้ามก็ไม่ฟังพี่น้อง ห้ามก็ไม่ฟังนะฮะพี่น้อง แม่ต้องบนไว้อย่างเดียวเลย นะ มาถึงทุกวันนี้พี่น้องดีใจนะฮะพี่น้อง พ่อแม่ข่อยก็ดีใจพ่อข่อยตายแล้วนะฮะ เป็นลูกสาวละเอาแต่ใจความเอาแต่ใจของข่อยนั่น ทำให้เกือบเสียครอบครัวที่ดีไปนะฮะพี่น้อง ข่อยก็ ทุกมื้อนี้ข่อยคิดว่าข่อยเฒ่าแล้วข่อยบ่มีอนาคตนะฮะ ส่วนที่เหลืออยู่ทุกมื้อนี้นะฮะก็เพื่ออนาคตลูกกับหลานข่อยเด้อพี่น้อง เก็บไว้เพิ่นมีอนาคตได้ร่ำได้เรียน ได้มีกิจการ ทุกสิ่งทุกอย่าง ประสบการณ์ชีวิตเฮาที่ผ่านมา เฮาก็จะสอนเขาย่างขึ้นหัวกันไดพี่น้องย่างขึ้นสะพานข่อยเมีย โอ้ยอย่างนี้ละที่ข่อยบ่อยากกัน ไปถ่ายคลิปทางนอกนะฮะพี่น้องเนี่ย ทางเข้าบ้านอากาศหนาวมากนะฮะวันนี้1 องศาเนี่ยพี่น้องนะแต่มีแดดอยู่ นี่คืออนาคตของค่อยนะฮะสองคนนี้รักมากนะ เพราะว่าเลือดเราก้อนเดียว นะพี่น้องเราทำให้คนอื่นให้คนอื่นกินได้ให้หมากินได้ ลูกเราหลานเราเราต้องเอามาเลี้ยงได้เหมือนกัน เลี้ยงยายทำทุกวิถีทางนะฮะ นี่ละชีวิตข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยสู้เพื่อลูกข่อยเพื่อหลานข่อยทุกแล้วก็ ทุกชีวิตที่อยู่ในความดูแลของข่อยเด้อพี่น้องมีหน่อยข่อยก็บัดแบ่งให้หน่อยๆมีหลายข่อยก็แบ่งหลายละพี่น้องเนาะ ชีวิตมันไม่แน่นอนเล่าไปมันก็เหมือนละครไม่รู้จักจบจากสิ้นนะพี่น้องนะ เราก็มาแฉในความดีกับความไม่ดีนะพูดให้กันฟังสู่กันฟัง ชอบก็กดไลค์ไลค์ก็กดแชร์ไม่เป็นไรนะฮะพี่น้อง นี่คือไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกประวัติอัญญาหาใน YouTube นี่แหละนะฮะ ตั้งแต่คลิปตลกขั้นเทพมาเลยนะจ๊ะเป็นคนแบบนี้แหละพี่น้องนะชอบสนุกสนานชอบ เป็นคนอารมณ์ดีนะจ๊ะพี่น้องถ้าอารมณ์เสียก็เอาไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ขอฝาก กำลังแรงใจสู่พี่น้องสายเล่น แล้วก็ไม่เล่นนะฮะ ทุกคนต้องพัฒนาชีวิตและปรับปรุงชีวิตเรา อยู่แบบพอเพียงอยู่เท่าที่เรามี รู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้มันมีได้นะฮะแต่มีแล้วไม่เก็บนะฮะแบบอัญญานี้นะฮะชิบหายนะฮะนี่ละ เก็บมันค่อยเสียลูกเสียผัวพี่น้องเอ้ย เก็บมันค่อยคิดว่าได้นะฮะ ก็ยังเป็นเงียงบุญผลบุญที่ค่อยได้สร้างได้ทำนะฮะ แจกจ่ายบุญทานนั่นนะฮะยังมาเกื้อหนุนเฮาแม่นบ่ล่ะให้เฮาคิดได้มีสติพระก็ยังให้อภัยเฮาแล้วนะฮะเหลือที่เราจะให้อภัยตัวเองหรือเปล่าใช่ไหมล่ะพี่น้อง ทำจิตให้มันว่างนะจ๊ะ นี่แหละถ้าครอบครัวดีเป็นกำลังใจให้กันแม้ยามทุกข์ก็ไม่ทอดทิ้งแม้ยามเหนื่อยก็ยังคอยดูแลเอาใจใส่ตักน้ำให้กันกิน เราก็พอใจแล้วในสิ่งที่เรามีอยู่ วันนี้ไม่รวยมากเหมือนเมื่อก่อนไม่เป็นไรค่อยๆหาไปนะฮะค่อยๆคิดว่าบ้านนี้เมืองนี้เขาทำอะไรกินเราจะทำยังไงจะมีหนทางกับเขานะฮะก็ดีใจสำหรับผู้ที่มีกิจการนะฮะอยู่ในเมืองนอกเมืองนาได้นะฮะส่วนพี่อัญญาก็ เข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะ ก็ลงกับมาล้อรับ <laughs> หมดโอกาสก็รอสร้างโอกาสให้กับลูกหลานที่เหลือน้อยนิดก็ไว้ให้ลูกหลานกินนะฮะพี่น้อง คิดให้มากๆกับเรื่องครอบครัวเรานะไม่มีใครรักเรา นะเท่ากับคนในครอบครัวเราที่คอยดูแลและเป็นห่วงเราเด้อพี่น้องเด้ออย่ามองข้ามหัวใจเล็กๆน้อยๆของลูกของเมียของลูกของผัว เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เป็นคือเพียนยาเพียนยาก็ฝากไปเป็นข้อคิดนะจ๊ะ เท่านี้แล้วพี่น้องไปเฮ็ดแนวกินให้ลูกก่อนเด้อจ้ะ <laughs> เป็นคนดีแล้วทุกวันเนี้ยนะดีมา6 ปีแล้วพี่น้องนะที่เหลือชั่ว <laughs> ที่แล้วมาชั่วหมดนะจ๊ะ See you in clip จ้ะคอมเมนต์ไว้แล้วคอยไปนะจ๊ะพี่น้องจ้าบ๊ายบาย love you love you นะแรงใจรายวันมีให้กันเสมอนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า